สวัสดีครับ โจทย์ในวันนี้นะครับเป็นการต่อสู้กลางเกมครับ ซึ่งจุดที่เรา จะต้องต่อสู้นะครับ ก็จะอยู่ด้านล่าง ซึ่งตรงนี้นะครับ เวลาดำจะต่อสู้ดำต้องดูก่อนนะครับ ว่าดำอยากจะให้ขาวเนี่ยลอดด้านในหรือด้านนอก นั่นก็คือเราสามารถที่จะปิด ที่ดำดำหนึ่งในรูปนี้นะครับ หรือ อยากจะปิดทางด้านนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้รูปลอดก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจว่าเราจะ ให้ขาวเนี่ยลอดด้านไหน เพราะว่าถ้าเราหมดได้ก็ดีครับ แต่ว่า ถ้าเราไม่สามารถที่จะจับกินเขาได้หมดเนี่ย เราจำเป็นต้องให้ลอดเนี่ย รูปหมากเนี่ยที่ลอดเนี่ยเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน นี่ครับ มีจุด A กับจุด B นะครับ ให้เลือก โอเคครับ เรามาดูลำดับหมากครับ ถ้าเราปิดจากด้านนอกแบบนี้ครับ แปลว่าเราจะให้ขาวเนี่ยลอดในมุม ขาวเดินต่อออกมาเป็นการเพิ่มลม แล้วก็ในขณะเดียวกันครับ ก็ขู่ตัดดำเหมือนกัน ดำก็ต้องเชื่อมครับ ขาวเบียด ดำรับ ขาวเดินเชื่อมหมากครับ เพื่อลอด ดำก็เดินที่เจ็ดครับ เล่นงานสองเม็ดข้างนอกครับ ในรูปนี้ ดำเนี่ย จะได้พื้นที่ด้านนอกครับ ตรงนี้ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็แข็งแรงมากๆ ส่วนขาวเนี่ยก็ลอดในมุมครับ ย้อนกลับไปนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราปิดอีกด้านหนึ่งล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้า เราปิดที่ ดี สอง ในรูปนี้นะครับ ขาวก็จะดึงกลับ เราป้องกันมุมได้ครับ แต่ว่า ด้านข้างตรงนี้ ขาวก็ลอดง่ายแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ที่เราจะสูญเสียไปครับ ก็คือพื้นที่ทางด้านข้าง ด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนมุมเนี่ยเราจะได้พื้นที่ตรงมุมแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบสองรูปแล้วครับ รูปแรกเนี่ยจะเป็นรูปที่เหมาะกับดำมากกว่า เพราะว่าดำจะได้โครงสร้างใหญ่ ครับ โดยการเสียมุมไปครับ แต่ถ้าเล่นรูปนี้เนี่ยเราได้มุมแต่พื้นที่มันเล็กกว่าด้านด้านนอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รูปนี้จึงขาดทุนครับ โอเคนะครับ ก็ลอง เวลาเล่นนะครับ ลองตัดสินใจดูนะครับว่า เรา จะเลือกด้านไหนนะครับ เหมาะกับสิ่งแวดล้อมกับอของเรามากกว่ากันครับ แล้วพบกันใหม่โจทย์หน้านะครับ สวัสดีครับ